นี่เรามาอัดสาม
ครับ
มานั่งหน้ารถเนี่ย อีกหน่อยเราไม่เอามาคนมานั่งตรงบังโคลนเลยเหรอใช่ไหม ไปลงซ้ายก่อนหนุ่ม มานี่มานี่
สวัสดีครับ
นี่รถหรือปลากระป๋อง อะ
เพิ่งเลิกเรียนนะครับ
แล้วเลิกเรียนแล้วมันอัดสามมันปลอดภัยไหมเนี่ย
กลับบ้านครับรถผมพัง
รถน้องมันเสีย
อะ
รถผมพังผมก็เลย
มันไม่ใช่โครงการทางเดียวกันไปด้วยกันนะจะได้อัดมาขนาดนี้ แล้วจะไปไหนกันต่อ
กลับบ้านแล้วครับ
กลับบ้านครับดินแดง
รถผมพังด้วย
รถน้องมันเสีย
ไม่เป็นแต่แต่อันเนี้ยบ้านบ้านพี่ผม
แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะ แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จ
ยังไม่ได้ซ่อมเลยครับมันแพงแผ่นชาร์จรถอะครับ
แผ่นชาร์จ
ใช่ครับ
เอา power bank พี่แม่ชาร์จได้เหมือนกัน
แผ่นชาร์จรถพี่
<laughs> งั้นเอางี้ ใบขับขี่มีไหม
มีครับมี
เอาแบบ <laughs> จะเอาใบขับขี่ใครดีวะเนี่ยมาสามสี่คนเลย หมวกกันน็อกก็ไม่ยอมใส่ขับก็อัดสาม ออกกำลังกายไหวไหม
ไหวครับ
ออกกำลังกายอะไรดี ออกกำลังกายอะไรดี
ได้หมดครับ
ไปเรียงเรียงสาม เรียงสามเลยแล้วก็กระโดดตบให้ผมคนละคนละสิบทีไป มันมันมันไม่มันไม่ปลอดภัยไงไม่ใช่หรอกผมก็อยากจะมาเตือนก่อนรอบหน้าจะได้แก้ไข นะ แล้วไม่ใช่มาอัดสามอย่างนี้
ครับ
มันต้องหาทางแก้ไขที่มันดีกว่านี้ไม่ใช่หาหาทางแก้ไขด้วยการเรามาอัดสามเลยเข้าใจไหม
ครับ
ไม่ใช่เรามาแก้ไขด้วยการเรามาอัดสามมันไม่ปลอดภัยเกิดเราชนมามัน
ครับ
มันแฮนด์มันมันไม่ถนัดอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
ถูกต้องไหม
ถูกครับ
เจอแค่อัดอัดสองตัวใหญ่ๆเรายังขับลำบากเลยแล้วนี่เรามาอัดสาม
ครับ
มานั่งหน้ารถเนี่ย อีกหน่อยเราไม่เอามาคนมานั่งตรงบังโคลนเลยเหรอ ใช่ไหม
ครับ
เออไปแก้ไขวันหลังย้ายไม่เจอแบบนี้นะ
ครับ
กระจกไปหาใส่เรียบร้อยนะครับรอบหน้าไปสั่งอย่างเดียวนะ
ครับเก็บป่ะพี่
ไปเดินทางปลอดภัยไปไปแก้ไขเรียบร้อยน้องครับครับ
Wow.